กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควากราบหลวงปู่ทวดเจ้าค่ะ พอพูดถึงหลวงปู่ทวดนะนึกถึงหลวงปู่ทวดทีไรภาพนี้ก็เกิดขึ้นทันทีก็เลยนะวาดภาพนี้ขึ้นมานะก็คือพอนึกถึงหลวงปู่ทวดป้าเบญจกายก็นึกถึงว่าความโดดเด่นแล้วก็ความเป็น signature นะขององค์ท่านก็คือท่านเหยียบน้ำทะเลจืดนะป้าเบญจกายนึกถึงแล้วก็จะนึกถึงแต่ภาพนี้ว่าท่านอยู่ในเรือนะแล้วก็กำลังนั่งกรรมฐานอยู่ในเรือก็เลยภาพทำภาพนี้ขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องเล่ามาเล่าสู่กันฟังนะครั้งหนึ่งนะป้าเบญจกายนะเคย แกะรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะปรากฏว่าเจอความศักดิ์สิทธิ์นะของหลวงปู่ทวดนะในขณะที่มีสตินะสติสัมปชัญญะครบนะเนื่องจากว่าแกะเสร็จแล้วก็ ประดิษฐานชั่วคราวอยู่ที่หน้าบ้านเพื่อรอเจ้าภาพถูกไหมคะแล้วก็เป็นช่วงที่ให้ลูกน้องเกางานหรือว่าขัดงานให้เนียนเรียบมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็คือขั้นตอนของการเก็บละเอียดนั่นเองปรากฏว่าป้าเบญจกายนะเห็นเลขสี่เจ็ดนะอยู่ที่หัวคิ้วหลวงปู่ทวดนะตกใจมากนะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะเหมือนใครเอาสีเมจิสีดำไปเขียนไว้เลยก็เลยถามคนที่คนงานผู้หญิงที่ขัดอยู่นะบอกว่า เธอได้เห็นเลขอะไรไหมที่หัวคิ้วเขาก็บอกไม่เห็นแต่ป้าเบญจกายเห็นชัดมากนะชัดแบบไม่ใช่เป็นเลือนเลือนลางๆเหมือนที่เราเอาเอาแป้งไปลูบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเห็นแบบชัดเจนมากเลยอ่ะแล้วก็เรียกลูกน้องผู้ชายมาว่าเธอได้เห็น เลขอะไรตรงหัวคิ้วหลวงปู่ทวดไหมไม่มีใครเห็นนะป้าเบญจกายเห็นชัดมากเป็นเลขสี่กับเจ็ดปรากฏว่าเย็นวันนั้นนะหวยออกสี่เจ็ดจริงๆแล้วก็ไม่มีใครถูกนะเนื่องจากว่าป้าเบญจกายคิดว่าตัวเองตาฝาดแล้วก็ตัวเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ซื้อเลขด้วยนะเท่ากับว่าหลวงปู่ทวดท่านก็คงจะบอกอะไรว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้แล้วก็ ระหว่างที่ไปส่งงานก็คือไปส่งหลวงปู่ทวดนะป้าเบญจกายถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะถ่ายถ่ายถ่ายใช้มือถือถ่ายนะแล้วก็มาเจอภาพอยู่ภาพหนึ่งนะซึ่งเป็นภาพที่ ไม่สามารถที่จะตามกลับมาให้ทุกท่านได้เห็นนะแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงค่ะนั่นคือถ่ายรูปภาพภาพนิ่งรูปหนึ่งนะคะแล้วก็ถูกใจมากแล้วบอกกับตัวเองว่าภาพนี้หลวงปู่ทวดดูสง่าดูแบบ นั่งแบบสมาธิดูเข้มขลังแล้วเรามีความรู้สึกว่าภาพนี้โดดเด่นเหลือเกินนะจะต้องกลับบ้านไปแล้วก็โพสต์ภาพนี้เป็นภาพเดี่ยวๆนะเพื่อชื่นชมบารมีขององค์หลวงปู่ทวดนะคะปรากฏว่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ่ายภาพอีกนะคะถ่ายทับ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 ปรากฏว่าพอมาถึงบ้านนะคะ กำลังที่จะโพสต์ เฟซบุ๊ก ปรากฏว่าภาพนี้นะโพสต์ตัวเองนะโพสต์ตัวเองหมายถึงว่าป้าเบญจกายไม่ได้เล่นเฟซนะระหว่างทำงานนะภาพนี้เด้งโพสต์ตัวเองนะแต่ว่าไม่มีข้อความนะโพสต์โพสต์ในฟีดข่าวเลยภาพเดียวๆเลยซึ่งป้าเบญจกายเวลาถ่ายรูปเสร็จนะก็จะเอา โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเลยแล้วก็กว่าใครที่จะมาเล่นโทรศัพท์ของป้าเบญจกายได้ต้อง ผ่านรหัสนะคะรหัสเข้าโทรศัพท์ถึงจะนะเข้าไปเล่นโทรศัพท์หรือว่าโพสต์งานได้เรื่องนี้นะก็นำมาเล่าสู่กันฟังถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่ทวดค่ะและภาพนี้ถูกใจมากเลยนะเพราะว่าเป็นภาพที่อยู่ในจินตนาการตลอดนะเวลานึกถึงองค์ท่านนะแล้วท่านก็เป็น พระสงฆ์นะพระอริยสงฆ์ในที่ป้าเบญจกายนับถือนะสุดๆองค์หนึ่งค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ